อ่ะจับดินสอระบายสีนี่ อาบน้ำแล้วยังเหม็นอีกเหรอ มาเอาเอาดินสอมานี่ก่อน ระบายสี จับ
ยาแดง
อืมเขียนเขียนเอาดินสอเออระบายระบายเออระบายงั้น ระบายไง ระบายดีๆระบายรูปหมีนี่รูปหมีนี่ระบายตรงนี้อะ ระบายตรงนี้อะ ระบาย นี่รูปหมีนี่รูปหมี หมีนี่ไม่เอาสิรูปหมีนี่ นี่ตัวหมีสีแดง
กีวีแด
เออระบายเออสีแดง
ง
ดินสอสีเอาวางไว้นี่ ระบายอีกไม่แกะระบายตัวหมีระบายหน้าหมีนี่
แกะ ไว้ไว้โดน
ระบายระบายก่อน ระบายไง เออระบายระบาย ระบายตัวหมีนี่
วีโดน